สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูเตยจะมาอธิบายการทำใบงานที่ 8 นะคะ เรื่องกล่องมหัศจรรย์ ให้นักเรียนวาดภาพจากโจทย์ที่กำหนดให้ลงในกล่อง โดยกล่องแต่ละกล่องนั้นสามารถเก็บได้ไม่เท่ากัน จากนั้นระบายสีให้สวยงามค่ะ จากโจทย์กำหนดให้มีดอกไม้ ใบไม้และกระถางที่มีค่าไม่เท่ากัน ดอกไม้จะมีค่าเท่ากับ 1 หน่วย ใบไม้ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 หน่วย และกระถางก็จะมีค่าเท่ากับ 3 หน่วยค่ะ ให้นักเรียนวาดรูปลงไปในกล่อง โดยกล่องแต่ละกล่องนั้นจะเก็บได้ไม่เท่ากัน เช่นกล่องใบที่ 1 จะเก็บได้ 2 หน่วย นักเรียนก็จะสามารถวาดภาพดอกไม้หรือใบไม้ก็ได้ลงไปในกล่องใบที่ 1 ค่ะ ถ้าเลือกดอกไม้ก็จะวาดรูปดอกไม้ 2 ภาพค่ะ ส่วนกล่องใบที่เหลือก็จะทำแบบเดียวกันเลยค่ะ
เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น ห้อง เลขที่ ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเตยก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ